อสังหาเมื่อเป็น
อ๋อค่ะ
บ้านที่ติดทะเล ราคาต่ำกว่า 10 ล้านตอนนี้ราคาขึ้นมาอยู่ที่
ไม่ถึงค่ะ
79 ล้านบาท ภายในระยะเวลา 30 ปี สวัสดีค่ะ จิ๊บจากเพจอสังหาเรื่องจิ๊บๆค่ะ วันนี้มานอกสถานที่นิดนึงค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หัวหินค่ะ เป็นบ้านติดทะเลมูลค่ากว่า 79 ล้านบาทนะคะ กับเจ้าของบ้านคนสวยนะคะ ผู้แต่งบ้านหลังนี้นะคะ ที่ออกมามีเอกลักษณ์มากๆ ให้เขาแนะนำตัวกันก่อนดีกว่าค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่จอย
สวัสดีค่ะน้องจิ๊บ
เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาที่หัวหินนะคะ
ค่ะ วันนี้มาที่หัวหินดีใจ่ที่ได้รับเกียรติต้อนรับน้องจิ๊บอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ใช อ๋อยินดีมากๆเลยค่ะก็ต้องบอกว่าหัวหินนะคะ
ค่ะ
เป็นจังหวัดที่จิ๊บเองเนี่ยก็มาบ่อยๆนะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้กรุงเทพด้วย location ที่มีทะเลเหมือนกับพัทยา
ค่ะ
มีทะเลเหมือนกับภูเก็ต แต่ว่ามันมีเอกลักษณ์ที่สวยกว่านั้น
ค่ะ ทะเลหัวหินเนี่ยมีเสน่ห์จริงๆนะคะเป็นทะเลที่สวยสะอาดแล้วก็ เป็นทะเลที่ยาวอะค่ะเดินได้นะคะแล้วก็จะเห็นบ้านเก่าๆต่างๆจอยก็เลยตัดสินใจมาซื้อ property ที่นี่อันนี้ชื่อบ้านเฉลียงลมนะคะ
ค่ะ
มี4ห้องนอนคือตอนนั้น3ห้องนอนแต่เราก็พยายามที่จะทำให้มันเป็น4ห้องนอนแล้วก็ใช้เป็นสไตล์ colonial
ทีนี้ประเด็นที่จิ๊บสนใจมากกว่านั้นค่ะ นอกจากเรื่องของ location ทำเลหัวหินที่เป็นทำเลที่ชอบส่วนตัวแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อยากให้พูดเรื่องประเด็นนี้ค่ะ เรื่องของมูลค่าของอสังหาเมื่อเป็น
อ๋อค่ะ
บ้านที่ติดทะเล
อืม
ได้ข่าวว่าบ้านหลังนี้จริงๆเนี่ยเพิ่ง renovate เสร็จถึงได้สวยงามขนาดนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่จริงๆแล้วบ้านหลังนี้มีมาตั้งแต่ประมาณ 2530
ค่ะ จะ
รวมแล้ว 30 กว่าปี
ใช่ค่ะ
ค่ะ ต้องบอกงี้ค่ะว่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเวลาเราซื้อมาแล้วนะคะ ถ้าเราเลือก location ที่ดี ซึ่งขอย้อนกลับไปนิดนึงว่า location นี้เป็น location ที่ติดทะเลบนที่ดินที่หาได้ยากมากๆในตอนนี้นะคะ เสน่ห์อย่างหนึ่งของหาดที่นี่คือจะเป็นหาดที่มีน้ำทะเลสวยที่สุด
ค่ะ
ในหัวหินนะคะ แล้วก็แวดล้อมไปด้วยโรงแรม 5 ดาวและใกล้กับตัวเมืองนะคะ เพราะฉะนั้นมูลค่าของบ้านค่ะ คิดดูแล้วกันค่ะ ขนาดเราไปพักอินเตอร์คอนไปพักมาริออตคืนหนึ่งตั้งหลายพันหรือระดับหลายหมื่น
ค่ะ
แต่ที่นี่ค่ะเป็นบ้านนะคะ 2 ชั้นพื้นที่กว่า 80 ตารางวา ให้ทายเล่นๆนะคะ ราคาเมื่อ 30 กว่าปีที่แล้วราคาเท่าไหร่ เฉลยให้ดีกว่านะคะ
<chuckles>
ราคาน่าจะต่ำกว่า 10 ล้าน
ต่ำกว่า 10ล้าน
ตอนนี้ราคาขึ้นมาอยู่ที่ 79 ล้านบาทภายในระยะเวลา 30 ปี และที่สำคัญมีเงินอย่างเดียวซื้อไม่ได้นะคะ ที่ดินเดี๋ยวนี้ เพราะว่าถ้าเป็นที่ดินที่ติดทะเลเนี่ยหาซื้อยากมากๆเลย
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ค่ะ เข้ามาบรรยากาศก็เหมือนแบบย้อนยุคด้วยนะคะ ร่มรื่นด้วย แล้วก็ได้กลิ่นอายของ
ค่ะ
ทะเลนะคะ อยู่ใกล้ๆแค่นี้เองนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอยากจะให้คุณจอยค่ะ พาเดินชมบ้านสักนิดหนึ่งว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะ
ได้เลยค่ะยินดีค่ะ ค่ะ
ค่ะเริ่มจากหน้าบ้านนะคะตามชื่อเลยค่ะบ้านเฉลียงลมนะคะเลยทำให้พื้นที่หน้าบ้านเนี่ยมีพื้นที่นั่งรับลมใหญ่มากนะคะอันนี้แบ่งเข้ามาเป็น2โซนเลยก็คือสามารถที่จะมานั่งมุมซ้ายมุมขวาของบ้านก็ได้นะคะตรงนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างคะ
เฉลียงลมค่ะ ใหญ่ มากค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็นอกจากเฉลียงที่ใหญ่แล้วก็เห็นวิวทะเลนะคะตรงนั้นแล้วก็คนสมัยก่อนก็จะชอบเปิดพัดลมนะคะแล้วก็ตรงเนี้ยทำเป็นชิงช้าค่ะ
ทะเล ค่ะ อ่า ค่ะ
ใครๆมาก็จะชอบคือนอกจากจะเป็น ที่นั่งเฉยๆเราก็ทำเป็นชิงช้ามีหมอนอิงมี ต้นไม้อยู่ข้างหลังนะคะแล้วจะมีทางขึ้นทางลงก็คือจะลงไปทำสวนเก็บดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยได้ค่ะ
ได้เลยนะคะ
ก็จะเป็น sit out area ที่น่ารักนะคะ
เดี๋ยวเราเข้า
พอเข้ามา
บ้าน
ก็จะมีพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงกับพระราชินีรัชกาลที่
ค่ะ
9 นะคะ สมัยที่ท่านยังทรงเป็นพระคู่มั่นอยู่นะคะ ก็เป็นอะไรที่น่ารักมากๆนะคะ
อืม ค่ะ
สำหรับห้องแรกเนี่ยนะคะเป็น Master Bedroom ที่เป็นห้องโทนสี
ค่ะ
Blue and White นะคะ จะเป็น
ค่ะ ว้าว
สีขาวกับน้ำเงิน แล้วก็จะมี
ค่ะ
Day Bed ซึ่งถ้ามีเด็กๆก็สามารถนอนด้วยกันได้ แล้วก็ห้องน้ำก็จะใหญ่หน่อยนะคะ มีอ่างอาบน้ำ
ค่ะ
มี bathtub
ลิงก์จากห้องนอนมานะคะจะเป็นส่วนโถงกลางนะคะที่มีห้องครัวแล้วก็โต๊ะทานอาหารนะคะนั่งได้กี่ท่านคะเนี่ย10ท่านเลยเป็นโต๊ะใหญ่มากแล้วก็มีดีไซน์ตรงนี้ที่ชอบนะคะเป็นแจกันแจกันนี้มีเรื่องเล่าไหมคะพี่จอย
10 ค่ะ ก็จากการนี้ก็ทำเป็นแบบblue and white นะคะแล้วก็สลักนามสกุลได้ด้วยนะคะ
ค่ะ สลักนามสกุลโอ้โหเก๋มากนะคะแล้วก็เชื่อมมานะคะจะเป็นในโซนของห้องนั่งเล่นอีกห้องหนึ่งซึ่งก็จะมีความ
ค่ะค่ะพลางกูลค่ะ
p r i v a t เพราะว่าสามารถปิดกั้นเป็นห้องดูหนังส่วนตัวหรือใครอยากจะพักผ่อนด้านในนะคะที่มีแอร์ก็นั่งตรงนี้ได้ใครอยากอยู่เฉลียงลมก็นั่งรับลมด้านนอกได้ใช่ไหมคะ
ค่ะห้องนี้ก็เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะคะ จะออกโทนสีขาวหน่อยนะคะ แล้วก็มี
จ้ะ
พัดลม
ค่ะ
ถ้าเผื่อว่าไม่ร้อนจนเกินไปก็ไม่ต้องเปิดแอร์เปิดพัดลมได้ค่ะ ตู้ก็จะเป็นแบบเดิมนะคะ
ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีการแตกต่างกันเรื่องของสีที่ใช้
ค่ะ ค่ะ
นิดหน่อยนะคะแต่ว่ามันเป็นอะไรที่ทำให้รู้สึกกลมกลืนเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
ลายแล้วก็เรื่องของฉลุก็แต่ละห้องไม่เหมือนกันใช่ไหมคะพี่จอย
ก็เป็น
มีทั้งเหมือนและไม่เหมือนเนาะ
ค่ะ
โอเค
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ดูมีเอกลักษณ์ของแต่ละห้องแล้วเราขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่าค่ะข้างจริงข้างบนสวยมากนะคะแอบเห็นหลายๆอย่างที่มีความใส่ใจในดีเทลมากๆเลย
ค่ะค่ะ ค่ะ อันนี้คือห้องเขียวไข่กานะคะ ก็ทุกอย่างก็จะเป็นสีออกเขียวๆ มีปะการัง มีหอย มีอะไรนะคะ
สิ่งที่เอามาตกแต่งในแต่ละห้องอะค่ะเป็นการเขาเรียกว่าคัสตอมไมซ์มาเพื่อที่นี่เลยหรือเปล่าคะอย่างเห็นผ้าปูกับตัวเก้าอี้นี่ก็คือเป็นเซตเดียวกันแสดงถึงความใส่ใจนะคะรายละเอียดของการตกแต่งมากๆเลย
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ <laughs> ต้องเข้ากันค่ะ
ใช่แล้วก็ในห้องนี้ค่ะก็จะมีห้องน้ำอีกเป็นส่วนตัวด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็ที่ชอบดีไซน์ของที่นี่อีกอย่างหนึ่งค่ะคือเรื่องของหน้าต่างค่ะที่
ค่ะ ค่ะ
ทำเป็นเหมือนหน้าต่างในห้องที่สามารถเปิดออกไปได้ คือมันมีความย้อนยุค
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันก็สามารถที่จะเป็นเขาเรียกว่า decorate ห้องให้ดูรู้สึกว่ามันมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นด้วย
ค่ะ มันเหมือนบ้านนะคะโฮมี่แบบว่าเป็นบ้านนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ เข้าไปดูห้องถัดไปกันดีกว่าค่ะ มาในห้องนั่งเล่นด้านบนนะคะ มีสิ่งหนึ่งค่ะที่สะดุดตาเลยคือโต๊ะตัวนี้ค่ะพี่จอย อันนี้เป็นโต๊ะอะไรคะ มีดีไซน์ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
ค่ะ อันนี้เป็นงานปั้นของคุณไทยวิจิตรนะคะ เป็น artist ที่มีชื่อเสียงของบ้านเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นรูปเรือค่ะ
อ๋อ เป็นรูปเรือ
ค่ะค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ตัดกระจกให้เข้ากัน ก็เลยคิดว่าเข้ากับบรรยากาศก็เลยเอามาไว้ที่นี่นะคะ
ค่ะ อ๋อ
แล้วพรมนี่ก็พรมอินเดียเป็นพรมผ้าไหมค่ะ
เป็นพรมนำเข้ามาเลยใช่ไหมคะอันนี้
ค่ะค่ะ ก็เป็นฟ้าขาวอีกอะนะคะ
ค่ะ
ก็เลยเอามาไว้ที่นี่ซะเลยค่ะ
ไว้ที่นี่กลายเป็นว่าห้องนี้ดูเหมือนเป็นงานศิลปะไปด้วยเลยนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ห้องถัดไปค่ะ อันนี้สีสันจะแตกต่างจากห้องอื่นเลยนะคะ
ค่ะ อันนี้ห้องลูกสาวค่ะ
ลูกสาวมากค่ะ สีชมพูม่วงขาวนะคะ
ค่ะ แล้วก็มี
แต่ละห้องเนี่ยถ้าเป็นห้องนอนด้านบนก็จะมีเดย์เบดด้วย ซึ่งจริงๆถ้าเกิดใครที่มาเช่าอยู่ในระยะยาวเนี่ย
ค่ะ
ไม่อยากนอนเตียงก็เปลี่ยนไปนอนโซฟาได้เลยนะคะ
ค่ะ <laughs>
แบบพื้นที่ใช้สอยที่นี่เยอะมาก
ใช่หรือว่าแบบเวลามีเพื่อนมาคุยไงคะเวลาเพื่อนเขามาหรือว่าอะไรเงี้ยสมมติถ้าลูกเด็กๆก็มีพี่เลี้ยงใช่ไหมคะตอนโตเนี่ยเผื่อเขามีเพื่อนมานั่งคุยนอนคุย
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ แล้วก็ห้องนี้ค่ะสามารถมองไปเห็นทะเลได้เลยนะคะ มองแบบใกล้มากนะคะ
ค่ะ ใช
บางที่ถ้าเปิดหน้าต่างก็ได้ยินเสียงคลื่นทะเลเข้ามาในบ้านแล้วนะคะ
ได้ยินเสียงทะเลค่ะค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบ้านเฉลียงลมที่นี่นะคะ สวยงามมากๆเลยใช่ไหมคะ อยากจะเป็นเจ้าของแล้ว สุดท้ายนี้ค่ะขอให้ทางคุณจอยค่ะ สรุปนิดนึงค่ะว่าบ้านหลังนี้มีความพิเศษยังไง
ก็ นอกจากจะมีความหมายต่อจิตใจนะคะการแต่งบ้านเนี่ยก็ได้ช่วยให้เราเนี่ยมีความสุขแล้วก็การที่ได้ลงทุนในบ้านนะคะโดยเฉพาะที่ดินที่ติดทะเลนะคะก็เป็นความภูมิใจแล้วถ้าใครอยากลงทุนเนี่ยนะคะจอยก็ยินดีที่จะ
ค่ะ
มอบของขวัญอันนี้ส่งต่อให้นะคะเพราะจอยก็ได้เก็บมาหลายๆที่หลายๆชิ้นในหัวหิน เพจของจอยนะคะก็คือ passionata.com www.passionata.com นะคะอยู่ใน LINE ก็เหมือนกันค่ะ passionata.com ค่ะ
ค่ะ ก็เป็นบ้านที่ใส่ใจรายละเอียดนะคะ อยู่ก็ได้ลงทุนก็ดีนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อได้ตามเบอร์และไลน์ที่ขึ้นอยู่ในตอนนี้ได้เลยนะคะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ค่ะ ขอบคุณคุณจอยมากที่ให้โอกาสมาเยี่ยมชมบ้านที่หัวหินนะคะ
ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารอสังหาข้อมูลดีๆนะคะ
ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เพจอสังหาเรื่องจิ๊บๆด้วยนะคะ คราวหน้าจิ๊บจะพาไปดูอสังหาที่ไหนอย่าลืมติดตามชมกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ